สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนกันยายนนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานนะครับการงานของชาวลัคนาราศีกุมคุณได้ไพ่พระทักษะคุณได้ไพ่พระนางสุรสวดีและคุณได้ไพ่พญาราชสีห์นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้นะครับคุณนั้นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายในชีวิตมีความทะเยอทะยานในช่วงจังหวะเวลานี้ทำให้คุณนั้นอาจจะมีโปรเจกต์หรือมีคิดที่จะลงทุนใหม่ๆตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีความสามารถนะครับในการทำงานการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณด้วยความสามารถของคุณอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นอาจจะนะครับ ต้องเรียกว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเยอะเกินไปสักหน่อยหรือไปช่วยเหลือเรื่องการงานของผู้อื่นหรือรับผิดชอบงานของผู้อื่นมากเกินไปสักหน่อยทำให้คุณนั้นอาจจะต้องรับผิดชอบหรือเกินกำลังตัวเองทำให้คุณนั้นอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย หรือจะต้องรับผิดชอบการงานของคนอื่นซึ่งมันไม่ใช่ผลงานของคุณเลยซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นพลาดโอกาสดีๆในชีวิตได้ดังนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับมุ่งเน้นในเรื่องของงานของตนเองนะครับเพราะความสามารถคุณนั้นเป็นคนที่มีความสามารถที่รอบตัวและคุณนั้นจะทำงานได้ประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณลงทุนสิ่งที่คุณคาดหวังจะเป็นไปอย่างที่คุณคิดอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่พร้อมไปในเรื่องของการงานในหลายๆด้านการลงทุนการคิดหรือสิ่งที่คุณคิดจะทำใหม่ๆคุณได้วางแผนและคิดและไตร่ตรองและคุณได้มุ่งมั่นในการทำอย่างดีแล้วการงานของคุณจะประสบความสำเร็จเพียงแค่ว่าอย่าพยายามที่จะไปรับผิดชอบแทนคนอื่นมากจนเกินไปเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณอาจจะเสียหายในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างที่ไม่ควรจะเป็นได้ครับต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้คุณได้ไพ่พระพิฆเนศนะครับคุณได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีและคุณได้ไพ่พระอสุริลาหูต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้คุณจะมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียวนะครับการเงินของคุณนั้นจะได้เป็นกอบเป็นกำจะมีสิ่งที่ทำให้คุณนั้นพึงพอพอใจกับรายได้ในช่วงจังหวะเวลานี้แต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมอยู่บ้างนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของต้องระมัดระวังในเรื่องของการผ่าตัดการเข้าโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือคนในครอบครัวนะครับอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังบ้างรวมทั้งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวการไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองกับสิ่งเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ทั้งนี้โดยภาพรวมแล้วการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้ยังทำให้คุณนั้นพึงพออกพอใจ และทำให้คุณนั้นสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยอย่างที่คุณต้องการได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้นะครับคุณได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณคุณได้ไพ่พญาครุฑกับนางกากีและคุณได้ไพ่ความไม่เที่ยงนะครับสำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้นะครับความรักของคุณนั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาให้มากๆเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดการผันแปรคนที่คุยอยู่อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดคนที่คุณนั้นหมายมั่นปั้นมือหรือเล็งเอาไว้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดมากนั่นเองนะครับฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษากันให้มากขึ้นจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะเจอเจอคนที่เหมาะสมกับคุณได้ดีกว่าการตัดสินใจโดยเร็วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากคุณนั้นไม่ใจร้อนจนเกินไปหรือพิจารณาแล้วคุณนั้นสามารถที่จะรับในบางสิ่งบางอย่างกับคนที่คุณนั้นคุยหรือทำความรู้จักได้ก็อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่มีคนรักหรือมีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องพยายามดูแลรักษาสุขภาพซึ่งกันและกันให้ดีนะครับพยายามที่จะไปตรวจสุขภาพร่างกายเพื่อไม่ให้เป็นหนักหรือดูแลเอาใจใส่อย่าให้อยู่ในความเสี่ยงที่จะทำให้เสียสุขภาพในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับช่วงนี้คุณอาจจะมีความเครียดมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวหรืออาจจะมีภาระต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวทำให้อาจจะเกิดความเครียดอยู่บ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนที่เอื้อเฟื้อคุณเป็นคนที่ใจดีและมีความรักให้กับครอบครัวอย่างมั่นคงนั่นเองนะครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายแล้วหากพูดคุยกันได้ก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จและจะทำให้ทุกอย่างเดินหน้าไปอย่างดีตามที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นปรารถนานั่นเองนะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายนนี้นะครับต้องบอกว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความสามารถทำอะไรก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีมีคนสนับสนุนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าคุณจะต้องไม่แบกรับภาระหรือใจดีกับคนอื่นมากจนเกินไปซึ่งอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้อันนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังแต่ถ้าคุณนั้นสามารถที่จะควบคุมและทำในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบได้ดีให้มากที่สุดก่อนคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและมีโอกาสที่จะได้การเงินการทองเป็นอย่างดีในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้บ้างเท่านั้นเองและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนกันยายนนี้ครับ